สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพั้นช์เฮงถูกหวยรับเดือนเกิดเผยที่มาเลขเด็ดยายเข้าฝันแต่ซื้อเลขห้าเก้าไม่มีก่อนได้ห้าแปดมาแทนกลายเป็นความโชคดีบอกดีละที่งวดนี้ไม่ได้บอกเลขวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังกองสลากประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่รางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้ารางวัลเลขท้ายสามตัวได้แก่สี่ห้าแปดและหนึ่งสองสามส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวได้แก่เจ็ดเก้าล่าสุดนักร้องสาวพั้นช์ วรกาญจน์ โรจนวัฒน์ได้โพสต์ภาพของตัวเองถือลอตเตอรี่หนึ่งใบหมายเลขเก้าสี่เก้าสี่ห้าแปดงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่ซึ่งลอตเตอรี่ที่พั้นช์ซื้อนั้นถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวหมายเลขสี่ห้าแปดได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาทโดยเจ้าตัวระบุข้อความว่าโชคดีรับเดือนเกิดและหนึ่งใบถ้วนแฮชแท็กสามตัวหลังแฮชแท็กเรื่องมีอยู่ว่าฝันถึงยายมาให้เลขห้าเก้าหกเก้าแต่หาซื้อห้าเก้าไม่ได้เลยซื้อห้าแปดแทนก็เลยได้ใบนี้มาแฮชแท็กดีละงวดนี้ไม่ได้บอกเลขท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ